สวัสดีครับ ก็มีคำถามถามเข้ามาเนาะว่ายอดวิวจาก YouTube กี่วิวได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่ วันนี้ผมจะมาไขคำตอบให้ดูเนาะ เดี๋ยวไปดูช่องของผมกันเลย นี่คือช่องของผมนะครับ ผมจะให้ดูว่าต่อวิวนะมันได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไหนดี เอาเป็นคลิปนี้ดีกว่า เต้นขอฝน คลิปนี้เดี๋ยวผมเข้าไปจะให้ดูนะครับ ก็เข้าไปยังข้อมูลวิเคราะห์ คลิปนี้ผมได้ยอดวิว 26,900 วิวนะ ก็ได้เงิน 298.94 หรือประมาณ 299 บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะไปหารดู ว่ามันได้เท่าไหร่เนาะ ก็สรุปแล้วนะครับ ก็ ประมาณ 90 วิว ได้เงิน 1 บาท ก็ประมาณนั้น เนาะ เป็นอันเข้าใจนะครับ ถ้าคุณอยากจะเห็นเงินเยอะๆเนาะต้องโพสต์คลิปลงเยอะๆล้านวิวก็จะเห็นเงินหลักหมื่นแน่นอน ก็ลองตั้งใจทำกันดูนะ ขอบคุณครับ